Segment ถัดไปค่ะ เราจะมาจัด Segment เพื่อหาว่ามีใครบ้างที่เคยซื้อสินค้าบางตัวของเรา และเราต้องการที่จะส่งเป็นอีเมล Marketing เพื่อไปเชิญชวนให้เขาซื้อสินค้าอื่นๆของเรา ในตัวอย่างวันนี้ค่ะ เราจะมาสร้าง Segment ของคนที่เคยซื้อเตียงจากเราใน 3 เดือนที่ผ่านมาเพื่อเสนอเครื่องดูดไรฝุ่นผ่านแคมเปญ Marketing Email นะคะ เราจะมาเริ่มจากการสร้าง Segment กันค่ะ คลิก Create Segment ค่ะ ตั้งชื่อ Segment ค่ะ เลือก Database ค่ะ กำหนด Condition นะคะตัว Condition เนี่ยค่ะ เราจะหาคนที่เคยซื้อเตียงใช่ไหมคะ ก็เลือก Condition เป็น Meet Event ค่ะ Meet Event Purchase เตียงใน 3 เดือนที่ผ่านมา Period เป็น 3 เดือนค่ะ ถ้าเรากำหนดแค่นี้ เราจะได้คนที่ซื้อสินค้าอะไรก็ได้ แต่ถ้าเราต้องการหาคนที่ซื้อสินค้าเฉพาะเตียง เราจะต้องเพิ่มพารามิเตอร์ตรงนี้เข้าไปค่ะ คลิกที่ add parameter ค่ะ แล้วก็เลือกเป็น parameter product name เราบอกว่าเราจะหาคนที่ซื้อเตียง แต่จะเป็นเตียงรุ่นไหนก็ได้แค่ให้ชื่อสินค้านั้นมีคำว่าเตียง เราจะใช้ operator เป็น contain ค่ะ เราก็ใส่คำว่าเตียงลงไปค่ะ อันนี้เราก็จะได้เป็นคนที่ซื้อเฉพาะสินค้าที่เป็นเตียงใน 3 เดือนที่ผ่านมาค่ะ คลิก create เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้เราได้ segment ของคนที่เคยซื้อเตียงใน 3 เดือนที่ผ่านมาแล้ว ถัดไปเราจะไปสร้างแคมเปญ คลิกเข้าไปที่เมนูแคมเปญค่ะ แล้วก็ตั้งชื่อแคมเปญค่ะ Hot Promotion แล้วก็กำหนดวันเวลาที่เราจะส่งแคมเปญนี้ค่ะ วันที่ 1 ถึงวันที่ 5 ช่วงเวลาที่จะส่ง 10 โมงเช้า ถึง 5 โมงเย็น แล้วก็เลือกข้อมูล ฐานข้อมูลของ Customer ค่ะ คลิก Create ค่ะ หลังจากนั้นก็มาสร้าง Message ค่ะ อันนี้เราจะส่งเป็นอีเมลค่ะ เราก็จะเลือก Channel เป็นอีเมล แล้วก็เราก็จะมาสร้างอีเมลผ่าน Message Builder ค่ะ ใส่ชื่ออีเมลค่ะ เครื่องดูดไรฝุ่นยอดนิยม ด้านล่างจะเป็น Message Builder ค่ะ เราก็จะเริ่มสร้าง Message กันค่ะ แล้วก็อัปโหลดรูปภาพอาจจะเป็น Artwork ที่เราทำเตรียมไว้แล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เมื่อเราใส่สร้างอีเมลเรียบร้อยกด save ค่ะ step สุดท้ายค่ะ เราจะส่งอีเมลฉบับนี้หาใครก็คือ Segment ค่ะ หาคนที่เราสร้าง Segment ไว้เมื่อสักครู่นี้ค่ะ Purchase date กด save ค่ะ เมื่อถึงวันเวลาที่เรากำหนดแคมเปญก็จะ run แล้วก็ส่ง message หาคนใน Segment ของเราค่ะ